สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแซมต้นพริกครับ มาแซมต้นพริกหลังที่เราปลูกได้ประมาณ1สัปดาห์นะครับ เราก็ต้องมาดูว่าเขา มีการเจริญเติบโตหรือแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทำไมถึงผมใช้คำว่าแซมดูนะฮะ ถ้าอย่างเงี้ยปลูกมาประมาณ5วัน ใบเขาเขียวเข้ม เห็นไหมฮะ เขียวเข้มแล้ว อย่างเงี้ยถือว่าอยู่ละ อันเนี้ยถือว่าอยู่แล้วนะครับ อยู่แล้วนะ อยู่แล้วไม่ต้องห่วงละ เพราะว่าทุกต้นนะครับ ต้นกล้าที่เราเอามานะครับ ไม่ใช่ว่าทุกต้นจะมีความแข็งแรงนะครับ อย่างอันเนี้ยผมเพิ่งแซมไป เห็นไหม นี่อยู่ละ อันนี้ก็แซมใหม่ เนี่ยเรามาดูกัน ไม่ใช่ทุกต้นนะครับ อย่างต้นเนี้ยเห็นไหม เห็นไหม มาอย่างเงี้ย เนี่ยเขาไม่รอดละเห็นไหม เขาไม่รอดละ แต่บางต้นนี่เห็นไหม อันนี้ผมแซมใหม่ ส่วนอันเนี้ยถ้าเกิดมันเขียวเข้มมาอย่างเงี้ย ถือว่าจะรอดละ ส่วนตัวนี้ เห็นไหมใบเล็กต้นเล็กหน่อย เพราะว่ายอดไม่ได้ยอดหักนะฮะ ก็รอดูเข้าไปครับ แต่คือเขาอันนี้คือรากเกาะดินแล้วไง พอใบเข้มก็รากเกาะดิน ทีนี้ผมจะใช้วิธียังไง เราต้องเดินดูเนี่ย เราต้องมีต้นกล้าที่สำรองไว้ สมมติมีไว้มี จะปลูก800ต้น ถูกไหม ปลูก800ต้นเราก็มาเผื่อสัก 1,000 ต้นไป เพื่อเราแซม แต่บางคนเขาปลูกได้ 100% น่ะ เราก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ เห็นไหม อันนี้ผมก็เก็บไว้ อยู่ในกระมังนี่หลายวันละ นี่เราก็ต้องเอามาแซม เห็นไหมฮะ วิธีการปลูกก็ง่ายๆครับ เพราะด้วยที่อะไรนะ คือผมทำเป็นร่องแบบเนี้ย เป็นร่องน้ำ ตอนแรกขุดลงไปใช่ไหม แล้วก็เราปลูกเสร็จปุ๊บ พอฝนมันตกปุ๊บ ดินมันก็เซาะดินลงมา แล้วมาถมโคลนให้มันกลายเป็นว่าปลูกลึกกว่าเดิม กลายเป็นว่าใบมันก็เหลืองนะครับ ใบมันก็เหลือง เห็นไหม อันเนี้ยก็เขียวละ ผมแซมไปหลายต้นนะครับ แซมไปหลายต้นนะ อย่างพวกเนี้ย 7 วัน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยรอดเห็นไหม อย่างเงี้ยโอเคละ จบ เขียวเข้มปั๊บจบเลย อันนี้แยกไม่ออกใช่ไหมในหญ้าในพริก <laughs> ยังไม่ตัดนะครับ เนี่ยเห็นไหม 7 วันละ อยู่ในโพรงนี่แหละครับ อยู่ในหญ้านี่แหละ นี่เห็นไหม นี่เขียวเข้ม เขียวเข้ม เขียวเข้ม อันนี้แยกไม่ออกเลยใช่ไหมนี่ นี่อยู่นี่ครับ นี่ เห็นไหม ก็เดี๋ยวหญ้าค่อยตัดครับ เห็นไหม เนี่ยผมก็ต้องมาแซม ถ้าอย่างนี้ก็ รอดูอาการก่อนครับ นี่ก็รอดูอาการก่อน เพราะว่ายอดใหม่เขาแตกออกมาแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ต้องแซมก็ได้ถ้าแบบนี้ นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอยู่แล้วเห็นไหม7 วันเป็นอย่างนี้แล้วก็อยู่ละสบายใจได้ แต่บางต้นไม่อยู่ก็ต้องมาคอยแซมกันครับควรจะมีพันธุ์สำรองด้วยไอ้อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ไหวละ อย่างเงี้ยไม่รอดแน่นอนเอาออก แล้วเดี๋ยวเอาต้นใหม่มาแทน นะครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณมากครับ